สบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบกับบ่าวบอย Channel พี่น้อง กะพาชมสวนพี่น้อง นี่อยู่ในสวน ชมบรรยากาศตอนเย็นเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ตะเว็นกะใกล้สิตกดินแล้ว ดอกไม้ มื้อนี้ตัดหญ้าแถวนี้ โล่งเลยพี่น้อง ผักคะกะหมด เนี่ย ชะอมเนาะ บ้านเฮาเอิ้นผักคะ ยอดนี้ก็กินได้พี่น้อง จำชื่อบ่ได้ กินได้ครับ หมากมี่พี่น้อง หมากมี่ อยู่สวนก็ค่อยมีหมากมี่ อันนั้นหมากมี่เขานะ ลูกใหญ่นะ หมากมี่คนอื่น มีสวนข้างๆ แถวนั้นต้นอินทผลัมเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ดอกบาน โอ้ หมากมี่ ธรรมชาติดีพี่น้อง เบิ่งดิ หมากมี่ หมากอิหยังตั้งแต่ขี้ดินขึ้นไปเลยเนาะ <laughs> ของเจ้าของยังบ่ทันได้ใหญ่ ต้นบ่ทันได้ใหญ่ นี่หมากม่วงหิมพานต์ ยังบ่ทันใหญ่ มื้อนี้ตัดหญ้าพี่น้อง ตัดหญ้าแถวนี้แหละ ตัดหญ้า โล่งอยู่ ต้นมะขาม โอ้ ยอดมะกอก โอ้ เดี๋ยวเก็บยอดมะกอกก่อน ต้องขึ้นแล้วเนี่ย ยอดกำลังพอดีกินเลยเนี่ย ยอดอ่อน บางอ่อน กำลังแซ่บพี่น้อง ยอดบักกอก เนี่ย กระถินนี่บ่ต้องปลูกมันเลยนะ เต็ม กระถินเนี่ย บ่จำเป็นต้องปลูก ขึ้นเอง นี่ก็เป็นเวลาประมาณ 5 โมงนะพี่น้อง 4 โมง 5 โมงนี่แหละ นี่ขี้เหล็กพี่น้อง ใบขี้เหล็ก ใบขี้เหล็ก แกงใส่หนังเนาะ แซ่บอยู่ ใส่หนัง แล้วก็หมักหอยเนาะ ข้าวเกี๊ยว นี่ยายเก็บแล้ว ยายเก็บบ่หมด เป็นหลาย เฮาตัดกิ่งมัน ตัดกิ่งมัน มันก็แตก เนี่ย ตัด เนี่ย ตัดตรงยอดมันนี่เนาะพี่น้อง ยอดแก่มัน มันก็แตกออกตัวอ่อน เอาไปแกง แต่ว่าต้องต้มหลายน้ำอยู่ เนาะ ท่านี้เป็นสวนร้าง เขาบ่ได้เฮ็ด ตะเว็นก็สิตกดินแล้ว โอ้ เย็น ลม ทางนี้ก็เป็นคลองพี่น้อง คลองน้ำ นี่คลองบ่ใหญ่ คลองน้อยๆ ตอนนั้นก็ปลูกหมากฝรั่ง หมากสีดาเนาะพี่น้อง แถวนั้น ตูบใหญ่ รอรถกลับบ้านพี่น้อง เฮ็ดงานแล้วแล้ว นี่แหละทางเข้าไปนู่น ทางเข้าไป ทางไปสวน ต้นไม้ก็ปลูกตามริมทางพี่น้อง ริมทางไปเลย ซ้ายขวา ดอกอิหยังนี่ โอ้ คล้ายๆดอกจำปาเนาะ คือกันนะ ดอกสีขาว โอ้ ต้นไทร โอเคพี่น้อง จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวบอย Channel เนาะพี่น้องเนาะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี